ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการล้างนะคะในส่วนของชั้นที่ สาม หรือว่า Collecting Plate นะคะในรุ่น Airdog X ห้า กันค่ะอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะอ่ะสิ่งที่ต้องมีนะคะก็คือว่าขาดไม่ได้เลยนะคะ Collecting Plate ของตัวเครื่อง X ห้า ค่ะนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีแน่นอนนะคะ จะเป็นฟองน้ำแห้งนะคะ แล้วก็เป็นผ้าแห้งสะอาดนะคะหนึ่งผืน ใช้อุปกรณ์ง่ายมากๆแค่นี้เองนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ เริ่มกันที่ตัว Collecting Plate ของรุ่น X ห้า นะคะ เราสังเกตที่ลูกศรนะคะอ่าก่อนทำความสะอาดสังเกตที่ลูกศรค่ะ ให้อยู่ในสัญลักษณ์ที่คว่ำลงในลักษณะแบบนี้นะคะอ่าจากนั้นนะคะเรามาปลดสลักนะคะทั้งสองข้างนะคะ ต้องบอกว่า collecting plate นะคะในชั้นที่สามเนี้ยค่ะ กล่องเก็บฝุ่นตัวนี้สามารถแยกออกเป็น สาม ชิ้นนะคะค่ะ เริ่มจากปลดสลักทั้งสองข้างแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็จะแยกชิ้นออกมานะคะชึบอ่าตัวนี้นะคะชิ้นใหญ่นะคะ เราแยกไว้ด้านบนก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาแยกชิ้นที่สองกับชิ้นที่สามนะคะทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะปลดสลักออกนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็นอ่าชิ้นที่สองแล้วก็ชิ้นที่สามแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็แยกไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยอะค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่ใช้จริงนะคะ จะเป็นกล่องเก็บฝุ่น ขั้นตอนแรกอะค่ะ เราจะเริ่มจากชิ้นที่เล็กก่อนนะคะ จะเป็นชิ้นนี้ทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะ เพียงเช็ดใช้น้ำอะค่ะ ฉีดทำความสะอาด หรือว่าใช้สายชำระฉีดได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ฉีดให้ทั่วทั้งชิ้นได้เลยนะคะ จนเขาเปียก เปียกทั้งชิ้นได้เลย สามารถโดนน้ำได้เลยนะคะ ทั้งชิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่านะคะ จากนั้นนะคะเราจะเช็ดด้วยฟองน้ำนะคะ ตามช่องต่างๆนะคะ เช็ดทำความสะอาดเบาๆได้เลยนะคะ เช็ดให้ทั่วทุกช่องเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดเบาๆง่ายๆนะคะ ต้องสังเกตได้เลยว่าตอนแกะออกมาเนี่ยแทบจะไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายออกมาเลยนะคะ เพราะว่าตัวในชั้น Collecting Plate ตัวนี้ค่ะ เก็บฝุ่นได้แน่นจริงๆนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็พลิกให้เช็ดทำความสะอาดอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่าพอเรียบร้อยทุกชั้นแบบนี้นะคะ ขอบเช็ดได้หมดเลยนะคะ ตามซอกตามขอบอ่าพอเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ใช้น้ำฉีดทำความสะอาดได้เลยนะ สังเกตดูจากน้ำนะคะ ถ้าน้ำในครั้งแรกอะค่ะ ในการล้างครั้งแรกน้ำค่อนข้างจะดำอยู่ เราสามารถล้างซ้ำได้เลยนะคะ สังเกตได้จนล้างจนกว่าน้ำจะใสเลยนะคะ ตรงนี้ อ่า ในส่วนชิ้นนี้นะคะ น้ำใสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มล้างกันที่ชิ้นที่สองได้เลยนะคะ ชิ้นที่สองค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจากฉีดน้ำนะคะ ทำความสะอาดให้ทั่วเลยนะคะ ทำความสะอาดให้ทั่วทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ ทำเหมือนชิ้นแรกเมื่อกี้เลยนะคะ อ่า เราก็ใช้ฟองน้ำเช็ดไปเหมือนเดิมนะคะ ทุกช่องเลย เช็ดให้ทั่วเลยนะคะ ในซอกในอะไรอย่างนี้เช็ดได้หมดเลยนะคะ สามารถทำความสะอาดชั้นนะคะได้ แนะนำว่าให้ทำความสะอาดบ่อยๆได้ยิ่งดีเลยนะคะ ถ้าใช้ในบ้านปกติแนะนำให้ทำความสะอาดทุก สามถึงหก เดือนได้เลยนะคะ อ่า แล้วก็พลิกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เช็ดทุกช่องเหมือนเดิมค่ะ สำหรับใครที่อยู่ในคอนโดหรือว่าพื้นที่เล็กๆก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สามารถทำความสะอาดเองได้เลยง่ายๆที่บ้านหรือว่าทำที่ไหนก็ได้เลยนะคะ เราก็ล้างน้ำเขาสักนิดนึง อ่า นี่เป็นตัวเครื่องที่ใช้จริงๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีฝุ่นเยอะพอสมควรเลยนะคะ อ่า ค่ะ ในชั้นนี้ขออนุญาตล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆเราสามารถล้างเพียงแค่น้ำสะอาดน้ำเปล่าก็พอนะ ไม่ต้องใช้เป็นสบู่หรือว่าน้ำยาล้างทำความสะอาดเลย แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ อืม เช็ดให้ทั่วทุกช่องแบบนี้เลยนะคะ อ่า พลิกอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่อยๆเช็ดนะคะ เบาๆเท่านั้นเองนะคะ อืม โอเคค่ะ ในส่วนของชิ้นที่สองนะคะ เราก็มาเริ่มล้างกันค่ะ น้ำล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ อืม ค่ะ ชั้นที่สองก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตากเขาไว้แบบนี้นะคะ อ่า มาดูชิ้นสุดท้ายชิ้นใหญ่สุดของเรานะคะ จะเป็นชั้นเพจของเรานะคะ ทำความสะอาดง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราทำชิ้นชั้นนี้ค่ะ ให้เปียกให้ทั่วเลยนะคะ โดยการฉีดน้ำเข้าไปได้เลย ใช้งานจริงๆอะค่ะ ชั้นนี้จะไม่ค่อยเลอะมากนะคะ จะไม่ค่อยสกปรกมาก อ่า แล้วก็ใช้ฟองน้ำอะค่ะ เช็ดทำความสะอาดได้เลยตามช่องนะคะ เช็ดได้หมดเลย แบบนี้เนาะ มุมเล็กๆเราก็เช็ดได้เลยนะคะ จากนั้นกลับด้านเหมือนเดิมค่ะ อ่า แล้วก็เช็ดนะคะ ให้ทั่วเลย ค่ะ จากนั้นนะคะ เราฉีดน้ำทำความสะอาดเขาเหมือนเดิมนะ อ่า สังเกตว่าชั้นนี้นะคะ น้ำจะไม่ค่อยดำมากนะคะ อ่า ล้างรอบเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ สำหรับชั้นนี้นะ จากนั้นนะคะ เราก็ อ่า ช่วยสะบัดน้ำออกนิดนึงนะคะ พอเราล้างในชั้นที่สามเสร็จแล้วนะคะ อ่า เราใช้ผ้าแห้งค่ะ เช็ดทำความสะอาดเขาช่วยนิดนึงนะคะ เป็นการซับน้ำค่ะ อ่า จริงๆอะค่ะ ตัวชั้น Collecting Plate เนี่ยค่ะ จะแห้งเร็วอยู่แล้วนะคะ เป็น Fast Dry ค่ะ ใช้เวลาตากประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้แล้ว ใช่ และในส่วนตรงนี้ค่ะ เราก็ช่วยเช็คเขานิดนึงนะคะ ในส่วนของน้ำ ในส่วนของมุมต่างๆค่ะ อ่า เช็ดทำความสะอาดตามช่องแบบนี้เลยนะคะ เช็ดทุกช่องทุกมุมอย่างนี้เลยค่ะ ช่วยเขาเช็ดสักนิดนึงนะคะ จากนั้นผึ่งตากไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเช็ดต่อกันที่ชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองนะคะ เราทำเหมือนกับชั้นแรกเมื่อกี้เลยนะคะ เช็ดทุกช่องทุกมุมเลยค่ะ คราบน้ำต่างๆนะคะ ตามมุมเราเช็ดได้หมดเลยนะ ค่ะ แล้วมาที่การชิ้นสุดท้ายนะคะ เราเช็ดทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ เช็ดเขานิดนึงค่ะในส่วนของคราบน้ำต่างๆนะคะ ที่อยู่ตามช่องตามมุมเล็กๆอะค่ะ อ่าอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นผึ่งไว้ได้เลยนะคะ เป็น แนะนำว่าให้ตากในร่มนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นตากหน้าพัดลมได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนไม่ถนัดอาจจะใช้เป็นไดร์เป่าผมในโหมดลมเย็นได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ ตากในที่ร้อนนะคะ หรือว่าตากกลางแดดอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะใช้เป็นไดร์เป่าผมลมร้อนเป่าผมเนี้ยค่ะ ไม่แนะนำนะคะ เนื่องจากจะทำให้ตัวชั้นฟิลเตอร์เนี้ยค่ะ อายุการใช้งานเขาจะสั้นลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ ตัวชั้นฟิลเตอร์เขาแห้งนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว สอง ชั่วโมงนะคะ เรามาเช็คตัวชั้นที่ สาม ในส่วนของ Collecting Plate ของเราดีกว่านะคะ ว่าแห้งสนิทหรือยังนะคะจากการนำตัวเพจตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ มาดูว่ามีหยดน้ำมีคราบน้ำไหมหรือว่าลองสะบัดดูก็ได้ค่ะว่ามีหยดน้ำหยดออกมาไหมนะคะ ถ้าไม่มีแบบนี้แปลว่าแห้งสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ประกอบกลับให้เขาสามารถกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากตัวชิ้นที่สองตรงนี้นะคะ ชิ้นที่มีสลักแบบนี้นะคะ วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำชิ้นเล็กสุดค่ะ เรามาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ประกอบเข้าไปแบบนี้เลยง่ายมากนะคะ เราสังเกตได้ว่านะคะ ตรงนี้ค่ะมุมเขาจะพอดีกันแบบนี้เลยนะ จากนั้นนะคะเราใช้สลักทั้งสองข้างล็อกเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็ตัวเพลทใหญ่นะคะ มาประกอบเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ อ่าพอใส่เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เขาจะสนิทกันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเรา ล็อกสลักทั้งสองข้างเรียบร้อยค่ะ เป็นการแน่นหนาแบบนี้เนาะอ่าจากนั้นนะคะเราสามารถนำตัวกล่องเก็บฝุ่นที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่กลับเข้าไปในเครื่องแล้วก็สามารถใช้งานใหม่ได้ตลอดเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเราทำความสะอาดเองได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ในพื้นที่คอนโดเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถทำความสะอาดได้ หรือว่าแม้แต่เป็นผู้หญิงคนเดียวก็ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ